ครับผมมื้อนี้นะครับกะอ่ามารีวิวนะครับผม จานแม่เหล็กนะครับผมของแปลกแหวกแนวครับผมอ่ะเบิ้งครับอ่ะเบรกสี่นะครับผมอ่ะชมครับ ยืนสี่นะครับเบรกสี่หรือยืนสี่อ่ะชมครับอ่าเอี้ยวนะครับผมเอี้ยวนะครับ จัดไปนะครับผมชุดนี้เป็นสองเม็ดงานนะครับเอี้ยวนะครับมาชมครับ เอี้ยวอีกนะครับ เอาตัวไม้ซ้ำไงนะครับผมหกนะครับหกก็ได้คือกันนะครับหกนะครับหกครับผมห้านะครับผมสับขาหลอกสับเม็ดหลอกชมครับห้านะครับห้าครับหกอีกนะครับผมง่ายโพดนะครับชมครับหกครับหกอีกเยี่ยวอีกเยี่ยวก็ได้คือกันครับผม ตามสั่งเลยนะครับผมเฮ็ดได้ทุกอย่างนะครับอ่าเยี่ยวขึ้นมากับสั่งซีได้คือกันครับเอาผมลองสั่งซีจากด้านหน้านะครับผมอ่าทายากนะครับผมสั่งสี่ครับสองก็ได้คือกันครับอ่าสองเตี๋ยปั๊บปั๊บนะครับชมครับสองครับหกบอกอ้าวครับนะครับหกชมครับ <laughs> หลงแล้ว <laughs> อ้าวเอาหกไหมนะครับผมอ่ะหกครับหกซับเม็ดนี้ก่อนนะครับเมื่อกี้นะครับอ่ะชมครับอ่ะสองบาทชมครับไปครับหกอีกบาทเนี่ยหกครับสร้างได้เอิ้นได้เลยนะครับผมอ่าหกท่านี้นะครับเอาห้านะครับผมง่ายๆนะครับผมห้าครับสี่เนาะปั๊บคู่เอี่ยวนะครับสามขึ้นตัวใดกับฟันงานได้นะครับผมขึ้นตัวใดกับฟันงานได้นะครับคู่สามนะครับดีนะครับผมตีสามเป็นสี่ได้เลยนะครับผมเล่นมองนี้ก็ได้เอาเล่นหน้าจานครับผมเล่นหน้าจานข้างบนเลยนะครับมีพัดลมนะครับจานไหมกลางจานดีกว่านะครับหน้าจานบ่ดีชมครับสี่นะครับผมหกนะครับผมอ่าผมจะเอาหกบัดนี้เอาหกหน้าจานครับหกจากด้านหน้านะครับผม หกจากด้านหน้าครับ อ่ะสี่จากด้านหน้านะครับผม ถีบหน้าครับถีบหน้านี่เนาะ อันไหนครับ ลูกนะครับผมรับประกันบ่กอดบ่ดูดแท้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม